อบถามมาว่ามีอาการปวดเข่าปวดเป็นระยะเข่ายังไม่บวม มีเสียงดังก๊อบแก๊บเป็นบางครั้ง ใช่ข้อเข่าเสื่อมไหม จริงๆ แล้วเสียงดังก๊อบแก๊บในข้อเข่ามีอยู่ 2 แบบนะคะ คือแบบที่ปวดร่วมกับแบบไม่ปวดร่วม ส่วนใหญ่จะเป็นเวลางอเข่านานๆ หรือนั่งยองๆ ลุกจากเก้าอี้เร็วๆ แล้วเกิดเสียงก๊อกแก๊กอย่างเดียว มักไม่ได้เป็นอันตรายมาก แต่สำหรับใครที่มีเสียงก๊อกแก๊กและมีอาการปวดร่วมด้วย อาจเกิดจากกระดูกอ่อนผิวข้อของเราเริ่มขรุขระหรือมีน้ำหล่อเลี้ยงภายในข้อเข่าน้อยทำให้เกิดกระดูกกระแทกระหว่างผิวข้อและเกิดเสียงได้ ตอนเราขยับข้อเข่าค่ะ ถือเป็นการแจ้งเตือนว่าให้เราหันกลับมาดูแลร่างกายของเราเองค่ะ ใส่ใจข้อเข่าก่อนที่จะเป็นข้อเข่าเสื่อมค่ะ แนะนำวิธีดูแลอาการปวดเข่าเข่ามีเสียงนะคะ ถ้าอาการยังไม่มากให้เริ่มจากการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า และกล้ามเนื้อสะโพก รวมถึงหลีกเลี่ยงการงอเข่ามากๆด้วยนะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและช่วยลดแรงกระแทกข้อเข่าของเราได้ด้วยค่ะ ถ้าอาการเป็นมากและอยากให้หายได้ไวขึ้น แนะนำแพทย์ทางเลือกจะเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งค่ะ mirott นาโนพิ งานวิจัย 7 สมุนไพรเซลล์จิ๋วแท้หนึ่งเดียว ซึมลึกผ่านชั้นผิวไปแก้ที่อาการอักเสบ ไม่ได้แค่ร้อนเย็นชั่วคราว ไม่แสบร้อน ไม่ต้องรับผลเสียจากการกินยาหรือฉีดยาเคมีด้วยนะคะ
สำหรับใครที่มีอาการอยู่นะครับ แนะนำเริ่มดูแลตัวเองด้วย mirott ปัดซ้ายแล้วจิ้มที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ สั่งซื้อได้เลยครับ